ครับเก่งคนเมืองแพร่ เค เค ฟาร์มนกเขาใหญ่นะครับ นี่ครับ วันนี้มาต่อเขาชวานะครับ นี่ ได้สองนะครับวันนี้ได้สองครับเดี๋ยวก็ไปชมในคลิปเนาะว่าประมาณไหน นกทั้งสองตัวนี่ครับนกเขาชวานะครับวันนี้เจ้าเล่ออกต่อนะครับ หมายแรกครับหมายแรก หมายแรกแหกหมัน ออดดีครับตัวนี้ออดดี เสียงดีนะครับเสียงกลาง กลางกลางครับกลางขึ้น ไม่ใช่กลางกลาง ออดดีครับ เดี๋ยวลองไม้เศร้าให้ชมเลยนะครับ ไม้เศร้า ที่ว่า หลายคอมเมนต์เนาะขึ้นสายไฟเสาไฟได้ไหมนะครับ ชมกันเลยนะครับ ถามกันมาเยอะครับ ใน ในเพจก็มีคนคอมเมนต์มาครับ ขึ้นแล้วไปแล้วแบบนี้ครับรุ่นนี้ครับที่ว่าไฟดูด ไฟ ไฟรั่วไฟลั่นแป๊บแป๊บใครจะไปใส่ครับ มันดูดหมดแล้วครับ นี่ ใส่ให้ดูเลยครับ นี่ครับดูดไม่ดูดครับ เรารู้เราชมเนาะหมายแรก
Okay.
อ่ะเรียบร้อยครับ มาเร็วเคมเร็วครับ แป๊บเดียวตั้งกล้อง เดินหันหลัง โดดเลยครับออดดีนะครับตัวนี้ออดดีเสียงกลางนะครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยเลยไม่ได้โชว์แล้วครับตัวนี้ ที่จริงมันออดสนั่นเลยนะครับตัวนี้เสียงกลางออดดังครับอ๋อ เนี่ยเนาะ ซาวที่ว่า ใครถามมา ว่าเล่นสายไฟเสาไฟได้ไหมเล่นได้นะครับ นี่ผมไม่ได้พ่นสีนะครับให้ พี่ๆนาๆน้องๆได้ดูกันก่อนเนาะว่า เอาอีกอันมาเล่น แล้วทำเป็นพ่นสี <laughs> นี่ครับ คอมเมนต์ขี้กระตืด นี่ครับยังไม่พ่นเนาะ ทำคลิปนี้ให้ดูก่อนเดี๋ยวก็จะพ่นละ พ่นเป็นสีดำครับตรงนี้ นี่ เขาชวาครับอย่างว่าเร็ว มาเร็วเค็มเร็ว ไอตัวนานก็นานไอตัวช้าก็ช้าไอตัวเร็วก็เร็ว เนาะตัวนี้เด็ดแน่นอนครับในจะขังตัวนี้ เด็ดครับเสียงกลางออด ที่ออด โอ้กล้องเลยนะครับออดออดออดดังเลยนะครับตัวนี้ จอดรถก็เพราะว่า อันนี้แหละครับ ต่อหมายนี้ก็เพราะว่ามันออดเนี่ยนะครับ แหกหมานก่อนเนาะเดี๋ยวมาทานของแท้ โอ้โหตัวใหญ่นี่ตัวนี้ ตาข่ายก็ขาด หนูกัด บ้านผมข้างทุ่งเนาะ หนูเยอะเอาแขวนไว้ ก็ยังมากัดขาด เจ้าเล่จัดให้มาทานของแท้ครับ นี่เล่ ถ่ายขนครับเจ้าเล่ช่วงนี้ ถ่ายขนขนเป็นซีซีดีครับยังเล่นอยู่ ไม่ค่อยออดหนักเท่าไหร่แต่ก็ยังพอเล่นเนาะ ประมาณอ่ะเล่ โอ้เสียงสีเหมือนเจ้าเล่นะครับสี น่าจะเป็นนกแก่นะครับตัวนี้ สีซีดๆเลย อู้ตะเกียบตูดไม่ต้องห่วงครับ เก็บครับตัวนี้ น่าเก็บไว้ชำ นี่ น่าจะเก็บไว้ชำนะครับตัวนี้ ดูครับสีปากสีอะไรครับ ดมปากดูก่อนไม่เหม็นแล้วก็นี่ คอนี่เป็นเลขขี้นะครับ นี่ ก็ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้หรอก อาจารย์ท่านไหนที่ว่า อันนี้เนาะเคยโทรมาคุยเรื่องนกเขาชวาเมื่อก่อนก็ โทรมาทักทายคุยกันได้นะครับ ลืมไปหมดแล้วนะครับ เฉลยมงคลเป็นแบบไหน ใจเย็นใจเย็น นี่ครับ ปากเขา สวยเนาะสวย นี่ โอ้สวยสวยสวย สวยงามครับ โอเคครับหมายต่อไปเนาะหมายต่อไป เก็บโอ้หัวโตๆครับตรง เสียงมันน่าจะนู่นแหละ กลางขึ้นแหละตัวนี้ สวยครับสวยโอเคครับเดี๋ยว ไปหมายต่อไปนะหมายข้างหน้า พูดไม่ค่อยดัง <laughs> ธรรมดาต่อนกเขาชวาแถวข้างบ้านอะไรเขาเนาะสายเมือง พูดดังเดี๋ยว เขาสงสัยอีก <laughs> โอเคครับหมายต่อไปครับผมหมายที่สองหมายที่สอง ก็ มาจากตรงนั้นครับ ข้างซอยอุ้ยบินเข้านั่นครับ เดี๋ยวเร็วๆครับ เจ้าถิ่นครับอุ้ยนกดุครับไม่มีใครเล่นเนาะนกเยอะแถวนี้ ใส่สายไฟเหมือนเดิมครับแต่เป็นสายไฟเข้าบ้านเขาเนาะต่ำๆเนาะ นกเขาชวาจะเล่นต่ำๆได้เนาะสายเมืองถ้าเป็นนกเขาใหญ่นี่ มันต้องขึ้นสูงครับมันต้องมากับทีมงานหลายคนนี่ต้องรีบใส่ก่อนครับอายเขา เกาะสายไฟให้ดูเลยครับเกี่ยวสายไฟให้ดูเลยครับ เบื่อคอมเมนต์ขี้กระตือครับ เกี่ยวให้ดูเลยเนาะเล่นได้ไม่ได้ซาวแบบนี้ โอเคครับเราเลือกชมเนาะ
Okay.
เรียบร้อยนะครับ แต้มที่สองของเจ้าเล่ครับ มันหมานครับมันหมานสายเมืองครับไว้ใจผม ดูปากซอย โอเคเนาะเดี๋ยวไปเอาเฉลยให้ชมเรียบร้อยเรียบร้อย ง่ายครับเขาชวา แป๊บเดียวแป๊บเดียว สวยครับตัวนี้ มีแปลกแหวกใหม่อย่างเขาบ้างไหม ดูเองครับเศร้า นี่คอมเมนต์ที่กระตืดนะครับ เออเศร้านี่แหละตัวดีตัวเองไม่เล่นแล้วก็ ว่าไป เนาะ คนเรา ใส่กับเสาไฟไอ้รุ่นนี้แหละตัวดี รุ่นไหนก็ช็อตหมดแล้วครับไอ้รุ่นที่ช็อตน่ะ เป็นคันเบ็ด ที่ว่าใช้กันอยู่ด้วยซ้ำ นี่ เจ้าเล่จัดให้อีกหนึ่งประมาณสองต่อนะครับวันนี้ เอาเขาใหญ่มาด้วยครับโต้กันอยู่ครับโต้กันอยู่ แต่ไม่กล้าใส่ครับสายเมืองเขาใหญ่มันจะ ต้อง ขึ้นสูงหน่อยเนาะแต่เขาชวานี่ยังไงก็ได้ ครับผมก็จะหลีกเลี่ยงเขาใหญ่ เขาใหญ่นี่รอแถวที่ซอยอะไรทึบๆก่อนเนาะที่ว่าคนไม่พลุกพล่านแต่เขาชวาเนี่ยเราขึ้นต่ำๆอะไรได้เนาะเรา มัน มันมาง่ายเนาะ ที่ต่อที่อะไรมันไม่เหมือนกัน โอ้ยตัวที่สองแล้วเจ้าเล่เฮ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวรหัสเฉลยก็ตามที่ขึ้นหน้าจอนี่นะครับ เป็นรหัสรหัสเป็นเนาะ ตัวไหนเป็นตัวไหนอือหืออือหือ อือหือขนกระจายครับนกไหมอย่างนี้ครับ สอยรอบคอไหม ไม่ใช่นะครับสวยนะครับสวย ไม่มีขาวมีด่างอะไรอย่างเขาบ้างเมื่อกี้ถอนขนปีกแล้วหมายไว้แล้วครับตัวนี้น่าจะเป็นเสียงธรรมดาครับเสียงเล็ก ธรรมดาเนาะเพราะว่า ต่อจากไอ้ตัวนู้นมา <laughs> ใส่ต่อจากไอ้ตัวนู้นมา น่าจะเป็นเสียงเล็กธรรมดาเนาะ ไอ้ตัวนู้นมันอยู่เนี่ยไปกันอีกประมาณ ยี่สิบเมตรอะข้างกันเนี่ยครับบ้านสองหลังเองครับ นี่ เห็นเนาะตัวผู้แน่นอนครับตัวผู้แน่นอนดูดูครับ นี่ฮะ เจ้าเล่ครับ อุ้ยมันถ่ายขนครับ ถ่ายขนอาจจะเล่นไม่ค่อยเต็มที่เนาะ แต่ก็เล่น พอไปวัดไปวาอ่ะอ๋อ เขาชวา ใครที่ว่า เข้ามาดูเข้ามาชมกำลังหัดเล่นนะครับเขาชวาก็จะมี ออด มีว้าวมีกัดฟันแล้วก็มีขันเนาะมีสี่อย่างหลักๆเนาะ ก็จะมี ขัน อ่าอย่างอย่างนกเขาใหญ่ก็ขันโยน อ่าแล้วก็ มีขัน ขันเขาเรียกว่าอะไร ขันลายเนาะวางลายอ่ามันก็อย่าขันสั้นไปยาวๆเหมือนกับถ้าเป็น นกเขาใหญ่ก็ ประมาณเป็นคารมแหอ่าประมาณนั้น แล้วก็จะมีออดอ่าออดก็เหมือนกับเป็นคารม เนาะ แล้วก็ แล้วก็มีว้าว อ่าว้าวแล้วก็กัดฟันเนาะสี่ห้าอย่างประมาณนี้เนาะ เขาชวาง่ายๆครับ กับเจ้าเล่ห์เนาะ แต้มสอง โอ้ยไอตัวนี้ก็คึกได้ยินเสียงอันนี้ครับแต่ผมไม่กล้าใส่เพราะมันเป็นสายเมืองเนาะเป็นสายเมืองต้องชวนเซียนจ่อยมาเซียนจ่อยมาไหมเซียนจ่อย อุ้ยน่าใส่นะเนี่ย เสียงดีๆนะครับ นกเขาใหญ่นี่สายเมืองนี่เสียงดีนะครับแต่ว่า มันต้องมากับพรรคพวกเนาะ อ่า อย่างมากับเซียนคิดอะไรพวกเนี้ย มากับจานทองสุกเซียนจ่อยอะไรพวกเนี้ยเออเรากล้าใส่ ถ้ามาคนเดียวนี่ ไม่กล้าครับเพราะว่าเราต้องขึ้นสูงเนาะเขาใหญ่มันต้องขึ้นสูง ขึ้นบนเสานะครับสุดยอดนั่นเนาะ แต่ถ้าเขาชวาเนี่ย เราใส่แถวอะไรเสาต่ำๆอะไรเนาะเป็นพุ่มเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆได้เนาะ อ่า ก็อยากได้เฉลยก็ต้อง หน้าต้องด้านครับ <laughs> โอเคเนาะสองแต้มครับสอง กับเจ้าเล่เนาะเดี๋ยวไปหมายต่อไป ว่าจะได้ตัวหรือไม่ พูดแรงไม่ได้ครับในหมู่บ้าน โอเคครับหมายต่อไปครับ
มองครับมองครับ เดินผ่าน พะเนียดไปนะ <laughs> ผ่านใต้พะเนียดไป โอ้ยที่จริง มันมาเร็วเกินครับจริงๆน่าจะติดตอนแรก นกต่อเล่นหาอย่างดีเลย ที่ไหนได้ มาเร็วเกินครับออดอยู่นะครับ นกต่อเรามึนครับช่วงนกถ่ายขนช่วงนี้ มึนๆครับนกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ จริงๆมันต้องออดต้องคูใส่อย่างตอนแรก มาตั้งกล้องมาอะไรเลยเสียเวลาเลยนะครับ อากาศก็ร้อนแล้วครับ ถือกล้องถ่ายแบบนี้ก็แถวสายเมืองเนาะ คนเขาก็งงสงสัย เดี๋ยวพอแค่นี้ครับเก่งคนเมืองแพร่เคเคฟาร์มนกเขาใหญ่ครับ ก็ได้อย่าสองตัวครับได้แค่สอง คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับต่อนกเขาชวาเนาะ กับเจ้าเล่นะครับ มีอะไรมากครับขอบคุณครับ
คลิปนี้ก็สนุกนะครับ กดหน้าจอของท่านเข้าไปเลยนะครับ คลิปนี้ก็สนุกนะครับ ถ้าใครจะหาดูหลายๆคลิปก็กดเข้าตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าที่วงกลมเนี่ยครับ รูปเก่งคนเมืองแพร่ที่เป็นวงกลมเนี่ยนะครับ ก็จะมีคลิปเก่งคนเมืองแพร่ให้เลือกชมมากมายเลยนะครับ แล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องเก่งคนเมืองแพร่ด้วยการกด subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ แล้วอย่าลืมกดนิ้วโป้งด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ มาตรฐานของแท้